ซึ่งทางจังหวัดนครพนมเองได้มีการเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่ เสริมศักยภาพผู้นำรุ่นใหม่ทางภาครัฐภาคเอกชน มุ่งขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ นายปราชญาอุ่นเพชรวรากรครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่ หรือ วาย พี ซี ครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดนครพนม ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำรุ่นใหม่ทางภาครัฐและก็เอกชน ให้มีความรู้ความสามารถทักษะและก็ทัศนคติที่เหมาะสม ตลอดจนเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆ เพื่อใส่ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ และก็ทิศทางของการพัฒนาประเทศ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ เพิ่นได้บอกว่าจังหวัดนครพนมได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาเป็นเมืองนายูประตูเศรษฐกิจ สู่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยมีศักยภาพด้านโครงสร้างพื้นฐาน การค้าชายแดน การท่องเที่ยวและการลงทุน ซึ่งก็สอดคล้องกับการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ และการพัฒนาเส้นทางคมนาคมสำคัญ โดยเฉพาะเส้นทาง อาร์ สิบสอง ที่เชื่อมต่อไปยังสปป.ลาว เวียดนาม รวมไปถึงจีนตอนใต้ อันสีซอยยกระดับเศรษฐกิจชายแดนและการสร้างโอกาสทางการค้าการลงทุน นอกจากนี้ครับยังจังหวัดยังมุ่งเน้นในการพัฒนาเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการลงทุน โดยมีโครงการสำคัญ เช่นแม่โขงริเวอร์อายครับ
ค่ะ
เพื่อสร้างแลนด์มาร์คริมฝั่งโขงแห่งใหม่ รวมไปถึง Geo Park Center at ท่าอุเทนนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวิทยาศาสตร์ และการเรียนรู้ด้านธรณีวิทยา รวมถึงการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการได้รับสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษอีกนำครับ
เป็นโครงการดีๆนะคะ อย่างที่บอกคือลูกใหม่นี่ถือว่ามีไอเดียในเรื่องการสร้างสรรค์ต่างๆกะอย่าลืมค่ะ
แม่นครับ
ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ฮอด แปด ตุลาคมนะคะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวมหกรรมไหลเรือไฟโลกและก็งานกาชาดปีนี้เพิ่นจัดยิ่งใหญ่หลายอยู่ที่จังหวัดนครพนมบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครพนมและก็ทางริมโขงนั่นเองค่ะ
อืม ยิ่งใหญ่หลายครับ